สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปตั้งแคมป์นอนในป่านะครับ โอเคนะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เดินเข้ามาในป่าแห่งหนึ่งนะครับ ที่นี่ก็ ฝนเพิ่งหยุดตกนะครับ แล้วผมก็จะเห็นน้ำไหลลงมาจากบนเขานู่นเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะหาที่ตั้งแคมป์เหมาะๆก่อนนะครับ นี่ก็คือ น้ำไหลมาจากบนเขานะครับ น้ำใสมากเลยนะครับ เรานำมากินก็ได้นะครับ เราต้มให้สุกก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ยังหาที่ตั้งแคมป์ไม่เจอเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปหาดูข้างบนอีกหน่อยนะครับ ผมจะหาที่เหมาะๆนะครับ ที่นี่ก็รกมากเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เจอกับ รูอะไรไม่รู้นะครับ ข้างในนี้เข้าไปนอนก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ผมคิดว่า ผมจะตั้งแคมป์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ที่นี่ก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลลงมาจากบนเขานะครับ ไหลด้านนู้นเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตั้งแคมป์ตรงนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะหาตัดไม้ไผ่แถวๆนี้ก่อนนะครับ เพื่อมาสร้างเป็นที่พักนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมตัดไม้นะครับ ไม้เกือบร่วงแทงลงมาใส่ผมแล้วนะครับ เราตัดไม้นี่เราต้องระวังนะครับ เราต้องดูข้างบนว่ามีกิ่งไม้อะไรเปล่านะครับ เมื่อกี้นะครับ ไม้เกือบตกลงมาแทงใส่ผมแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างที่พักเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเถาวัลย์มามัดตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้ครับผมก็ได้ผูกเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ทำที่พักของผมเสร็จแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะมาก่อไฟต่อเลยนะครับ เพื่อมาทำเป็นอาหารในค่ำคืนนี้นะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะก่อไฟข้างๆแคมป์ที่ผมนอนนะครับ ในป่านี้เนี่ยยุงเยอะมากเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่าผมจะก่อไฟติดเปล่านะครับ เพราะว่า ไม้นี่พวกนี้นี่มันเปียกหมดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ก่อไฟติดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหุงข้าวต่อเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็จะเอาน้ำจากบนเขาเพื่อมาหุงข้าวนะครับ นี่เลยนะครับ น้ำจากบนเขานะครับ น้ำสะอาดมากนะครับ ตอนนี้นะครับกับข้าวผมก็เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับแล้วผมจะมากินเลยนะครับ นี่ก็คือมาม่าที่ผมต้มนะครับ อยู่ในป่านี่กินอย่างนี้ก็อร่อยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับท้องฟ้าก็ใกล้มืดแล้วครับตอนนี้เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะรอมืดเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ที่นี่ก็อากาศหนาวมากเลยนะครับ ตอนนี้ไฟผมก็ได้ดับลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะก่อไฟก่อนนะครับ เพราะว่ามันไล่ยุงได้นะครับไล่สัตว์ป่ามาทำร้ายผมได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปก่อไฟก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ก่อไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ ผมจะก่อไฟกองใหญ่ๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะไล่สัตว์ป่าได้นะครับไล่ยุงได้นะครับ บรรยากาศที่นี่ก็อากาศหนาวมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็รู้สึกว่าผมง่วงนอนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้านอนเลยนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะครับ ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยนะครับ ได้ยินไหมครับ เสียงมันมาด้านนู้นนะครับ ตอนนี้ผมระแวงหลังมากเลยนะครับ ได้ยินไหมครับ เสียงมาด้านนู้นเลยนะครับ เสียงอะไรครับ ไฟผมก็ได้ดับลงแล้วนะครับ ผมไม่กล้าลุกออกไปจากที่แคมป์ผมนะครับ ผมกลัวจะเป็นสัตว์ป่ามันนะครับ เดี๋ยวมันจะมาทำร้ายผมนะครับ ได้ยินไหมครับ ไม่รู้นะครับว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ ตอนนี้ผมระแวงไปหมดเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีดนี้ ต้องอยู่ใกล้ตัวเราตลอดนะครับ ไม่รู้นะครับว่าเป็นเสียงอะไรนะครับ ได้ยินไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบก่อไฟให้ ใหญ่ๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ก่อไฟไว้เสร็จแล้วนะครับ ไฟแรงมากเลยนะครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงทางนู้นนะครับ เสียงอะไรไม่รู้นะครับ ผมก่อไฟเท่านั้นนะครับ เสียงก็เงียบลงไปแล้วนะครับ เสียงเมื่อกี้ก็หายไปแล้วนะครับ ผมคิดว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนอนต่อเลยนะครับ ไฟนี้ผมจะทำให้ดับไม่ได้เลยนะครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 7 โมงเช้าแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้ผมนอนแทบไม่ได้เลยนะครับ หนาวมากๆเลยนะครับ หนาวจนผมต้องเอาผ้าห่มออกมาห่มเลยนะครับ เมื่อคืนนะครับ ผมก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อยู่ด้านนู้นเลยนะครับ ด้านหินนู้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บของก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เก็บข้าวของของผมเสร็จแล้วนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ